ผู้สิ้นสังโยชน์ในภพมนุษย์ นัยยะที่สาม ครั้งนั้นพระเจ้ากิกิกาสิราชทรงเสียพระทัยทรงโทมนัสว่า พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ไม่ทรงรับการอยู่จำพรรษาณเมืองพาราณสีของเราเสียแล้วดังนี้ แล้วได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมีใครอื่นที่เป็นอุปถากยิ่งกว่าหม่อมฉันหรือ มีอยู่มหาราช นิคมชื่อเวภาลิคะ ช่างหม้อชื่อคติการะอยู่ในนิคมนั้น เขาเป็นอุปถากของเรา นับเป็นอุปถากชั้นเลิศ พระองค์แลทรงเสียพระทัยมีความโทมนัสว่า พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ไม่ทรงรับการอยู่จำพรรษาในเมืองพาราณสีของเราเสียแล้ว ความเสียใจและความโทมนัสนี้นั้นย่อมไม่มีและจักไม่มีในช่างหม้อคติการะ มหาราชช่างหม้อคติการะถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เว้นขาดจากปาณาติบาต เว้นขาดจากอทินนาทาน เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เว้นขาดจากมุสาวาท เว้นขาดจากน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท มหาราชช่างหม้อคติการะเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมในพระสงฆ์ประกอบด้วยศีลที่พระอริยเจ้าใคร่ มหาราชช่างหม้อคติการะเป็นผู้หมดสงสัยในทุกข์ ในทุกขสมุทัย ในทุกขนิโรธ ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา บริโภคภัตมื้อเดียวประพฤติพรหมจรรย์มีศีลมีกัลยาณธรรม ปล่อยวางแก้วมณีและทองคำปราศจากการใช้ทองและเงิน มหาราชช่างหม้อคติการะไม่ขุดแผ่นดินด้วยสากและด้วยมือของตน นำมาแต่ดินตลิ่งพังหรือขุยหนูซึ่งมีอยู่ด้วยหาบ ทำเป็นภาชนะแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า ในภาชนะนี้ผู้ใดต้องการผู้นั้นจงวางถุงใส่ข้าวสารถุงใส่ถั่วเขียวหรือถุงใส่ถั่วดำไว้แล้วนำภาชนะที่ต้องการนั้นไปเถิด มหาราชช่างหม้อคติการะเลี้ยงมารดาบิดาผู้ชราตาบอด ช่างหม้อคติการะเป็นโอปปาติกะจากปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาเพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการหมดสิ้นไป